ลูกรักจำคำของพ่อเอาไว้นะ
ใช่ลูกจำคำของแม่เอาไว้นะจ๊ะ
แม่หมายความว่ายังไงอะพ่อกับแม่จะไปไหน ลูกรัก ลูกจะต้องอยู่กับเพื่อนๆของพ่อไปก่อน พ่อกับแม่มีธุระต้องทำนิดหน่อย
ฝากดูแลลูกของฉันด้วยนะ ไว้แม่จะรีบกลับมานะจ๊ะ เนอโป้แคทเมาส์และฮัท ฝากดูแลลูกสุดที่รักของฉันด้วย ไปเถอะค่ะที่รักเราต้องรีบไปทำธุระ แล้วแม่กับพ่อจะรีบกลับมานะจ๊ะ
ลาก่อนนะลูกอย่าเป็นเด็กดื้อล่ะ ได้เลยพ่อผมจะเป็นเด็กดีฮะ มาเหอะฮะพวกนั้นนะเรามาเล่นกระโดดกันเถอะโอ้โหผมจะกระโดดไปทางด้านนู้นแล้วผมก็จะไปเกาะเสาตรงนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าจอมกอดตัวจิ๋วอย่าเพิ่งทำอะไรแบบนั้นตรงนั้นมันอันตรายนะเฮ้ยห้ามนายหน่อยเฮ้ยอย่าโดดไปทางนั้น อันตราย เฮ้ยอย่าไปทางนั้นสิสวยแล้วถ้าเกิดว่าพลัดตกลงไปแล้วก็
สนุกจังเลยผมชอบกระโดดเช่นนี้ย่า มาสิฮะมาทางนี้แล้ว รอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะรีบไต่เชือกไปหา
เฮ้ยเนโปทำแบบนั้นมันอันตรายนะเพื่อน
ไม่เป็นอะไรหรอก
เนโป สวยแล้วถ้าเกิดว่าแม่เนโป
อย่าทำอะไรกับลูกฉัน
เออผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
แย่แล้ว แม่แม่จ๋าแม่จ๋า ลูกรักแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
เฮ้ยทำไมวันนี้ฉันถึงดวงซวยขนาดนี้เนี่ย
คุณลุงเดี๋ยวผมไปเล่นตรงนั้นก่อนนะ ตรงนั้นมีสถานที่แปลกๆด้วยผมจะไปเล่นตู้กดเกมตรงนั้นเฮ้ยนี่มันอะไรนะ เธอคือฆาตกรเธอฆ่าน้องของฉัน เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเธอฆ่าน้องของเราจัดการมันเลยเอออย่านะอย่าเข้ามาใกล้ฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฮะฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะช่วยด้วย แอบในนี้ก่อนดีกว่า แม่คะมันอยู่ในนั้นนะมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้นสวยแล้วทำยังไงดี แอบตรงมุมนี้ก่อนแล้วกัน หวังว่ามันจะไม่เห็นเรานะ แม่จ๋าหนูเห็นมันเข้าไปในนี้ อย่างนั้นเหรอลูกแต่แม่เห็นว่าประตูมันล็อกนะเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อยละกันนะ ลองส่องดูเข้าไปข้างในเพื่อจะเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ในนี้หรือเปล่าฮะเจ้าจอมกอดตัวจิ๋ว ไม่เห็นมีนะลูกแต่หนูเห็นมันเข้าไปจริงๆนะแม่ เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ
อืม มองทางซ้ายก็ไม่มี ทางขวาก็ไม่มีนะลูก สวยแล้วสวยแล้วจะทำยังไงดีอุ้ยใจฉันเต้นตุบๆไปหมดแล้ว แม่จ๋าหนูเห็นอะไรบางสิ่งขยะอยู่ในประตู เฮ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้มันหาเจอเลยเฮ้ยเฮ้ย เอาล่ะลูกแม่ดูครบแล้วไม่มีแม่ว่ามันไปทางนู้นนะมาเร็วมาตามแม่มาเร็ว ได้เลยแม่จ๋ารอหนูก่อนจี เฮ้ยค่อยยังชั่วที่มันหายไปหมดแล้วเกือบแย่แล้วไหมล่ะช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเฮ้ยนั่นมันเสียงใครน่ะ
ช่วยพวกเราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยนายเป็นอะไรของนายนะเพื่อน
เฮ้ยพวกเราเป็นตุ๊กตาที่ถูกทิ้งและเรากำลังจะตาย
ช่วยช่วย ช่วยแม่ของพวกเราด้วย อะไรกันเนี่ยพวกนายหน้าเหมือนฉันเลยเอ๊ะ นั่นคุณ สวัสดีจ้า ฉันคือ ตุ๊กตาจอมกอด ฉันคือเครือญาติของเธอนะ ตอนนี้เธอช่วยฉันได้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณครับเนี่ย พวกเราถูกทิ้งในโรงงานร้างแห่งนี้มานานแล้ว และตอนนี้ฉันก็ตั้งท้องได้ หนึ่งปีเต็มพอดี และตอนนี้ลูกของฉัน กำลังจะคลอดออกมาแล้ว อดทนไว้ก่อนนะโอ๊ยลูกฉันกำลังดิ้นแล้ว ต้องทำคลอดให้ฉันเดี๋ยวนี้ เออเออเอองั้นงั้นงั้นเบ่งเลยครับเบ่งเลย เออลูกของคุณคลอดออกมาแล้ว
แม่จ๋า
ขอบคุณนะ ในที่สุด ฉันก็ได้เห็นหน้าลูกสักที ฝากเธอเลี้ยงดูลูกฉันด้วยนะ
แม่จ๋า
ลูกรักลูกรักของแม่ ช่วยช่วยลูกฉันด้วยอ่ะรอก่อนนะลูกแม่
แม่จ๋า แม่ พี่จ๋าช่วยด้วยแม่ แม่
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้
แม่แม่
<laughs> ทีนี้ก็ตาเจ้าแล้วข้าหิวและข้าอยากจะเขมือบอะไรก็ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะนั่นแกทำบ้าอะไรนะนั่นมันลูกของฉัน ที่รัก ผมคิดว่าเราต้องสู้แล้วเราก็ต้องจัดการผ่าท้องเจ้าตัวบิ๊กบึ้มนั่นเพื่อเอาลูกของเราออกมาแล้วก็ช่วยเหลนของเรา ได้เลยค่ะที่รัก เราต้องจัดการมันเดี๋ยวนี้ก่อนที่ลูกของเราจะย่อยสลาย
เอ้ยเจอเหยื่อแล้ว
Three, two, one, go!
เข้ามาสิครับ
ที่รักคะจัดการมันเลยคุณกระเถิบไปทางนี้สิคะ
ได้เลยที่รักผมจะจัดการมันเองคุณช่วยไปเอ้ยคุณไปตีตรงนั้นสิจะมาตีข้างหลังผมทำไม ที่รักคะ เออที่รักสวยแล้วผมติดผมติด เออที่รักเรียกคนมาช่วยเร็ว
ผองเพื่อนของข้า ฝากพวกเจ้า ช่วยจัดการเจ้าตัวประหลาดนี่ทีนะ ถ้าเกิดว่าจัดการมันได้ข้าจะให้รางวัลพวกเจ้าอย่างงามเลย
ได้เลยเดี๋ยวพวกเราจัดการให้ เรื่องนี้สบายมากไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเรียกเพื่อนมาเหรอคิดเหรอว่าจะทำอะไรข้าได้
ที่รักคะฉันว่าไม่น่ารอด แล้วจะทำยังไงล่ะที่รัก ฉันคิดว่า เรารีบเพ่นกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยจะไปไหนก็มานี่ก่อน
เออเออที่รักคะรีบหนีเลย
เออ